เอามาทำรางน้ำแบบ ดี ไอ วาย กันดีกว่า โดยใช้ท่อ พี อี สองนิ้ว ปกติมันน่าจะใช้ สามนิ้วถึงสี่นิ้วมันจะดี ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี ก็ประมาณ สามนิ้วขึ้นถึงสี่นิ้วครับ ถึงหน้าหกอ่ะดี มันจะเป็นรางน้ำฝนอย่างดี แต่ครั้นี้ผมไม่มีตังค์ซื้อ พูดตรงๆ ผมก็จะเอาท่อ พี อี ของผมเนี่ย สองนิ้วเนี่ยที่ผมมีเหลืออยู่เศษ ผมก็จะเอามา มาใส่เนี่ย ตัดใส่ตามขอบเนี่ย สิบเอ็ด เมตรก็คือทำรางน้ำไปเลย ยาวไปเลย สิบเอ็ด เมตร โดยผมจะตัดท่อ พี อี ให้มันเป็นระยะห่างขนาด สองเซน เนี่ยเราผมตัดทิ้งไว้ สองเซน โดยใช้หินเจีย ใส่ใบตัดเหล็กแล้วทำฟันนะนี่ใช้ใบตัดเหล็ก แล้วเราก็มาทำฟันเนาะ ทำฟันแต่งฟันเอง modify แตะฟันเอง ตัด มันก็จะออกมาอย่างนี้ นี่ เป็นเส้น เราก็จะเอาตรงที่เราตัดประกบเข้ากับข้างบนนั่นเลย แล้วเราก็ตัด แล้วเราก็ปรับต่ำปรับปรับสูงเอา อย่างเนี้ยทุกคน เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ทุกคนขึ้นไปดู เนี่ย เราก็ยัดมันลงไปในร่องนี่เลยทุกคน แล้วก็ใช้ลวด ลวดล็อกไว้ก่อน เพราะเราอาจจะต้องยิงสกรู ยิงสกรูเสริมบนเนี่ย เราจะยัดเข้า ต้องใส่ถุงมือนะครับ ต้องทุกคน ไม่งั้นอาจพลาดบาดมือได้ เราก็จะยัดเข้าอย่างนี้ แล้วเราก็จะยิงสกรูระยะห่างๆประมาณสัก สามสี่ รอน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็ยิงสกรู สกรูตัวหนึ่ง แต่ก่อนยิงเราต้องปรับก่อนทุกคน มันจะมีสูงต่ำ เราจะปรับยังไง โดยใช้ เนี่ยปัญหาเราจะปรับยังไงก็คือ อาจจะปรับแบบไล่จากลำดับ ถ้าเราจะเอากลวยไว้ด้านนู้น เราก็จะต้องไล่ทางเนี้ยให้มันสูง คือให้ให้ท่อน้ำเนี่ยมันสูงแล้วไล่ไปหาต่ำ ปรับยังไงก็ได้ให้มันสูงไปหาต่ำ น้ำมันถึงจะไหลไปลงไป ไปตรงนู้นแล้วเราก็จะใส่ กลวย อาจจะแปลงเป็นกลวยสองนิ้ว หรือแปลงเป็น สามทางอ่ะพูดง่ายๆ สามทางสองนิ้ว เอามาใส่ สามทางสองนิ้วใส่ได้อีกด้านหนึ่งเราจะปิด ใส่ฝาปิด แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะมาต่อเข้าท่อ พี อี อีกอีกรูหนึ่งเราก็จะเป็นรู รูน้ำลง ต่อเข้ากับ ต่อกับท่อ พี อี อีกอ่าพูดง่ายๆต่อกับท่อ พี อี แล้วก็ ต่อเข้าไป เข้าโอ่งของเราเนี่ย ดูกัน โดยใช้วัสดุ วัสดุของเก่า ถ้ามันเป็น เราตัด อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นสามนิ้วหรือสี่นิ้วไปดี ทุกคน มันจะยาว แล้วคราวนี้เราก็จะปรับได้ว่าให้มันมันมันต่ำมันสูงแต่คราวนี้ผม ไม่มีตังค์ซื้อพูดตรงเอาตังค์ไปซื้อข้าวกินก่อน ก็จะเอาแค่พอรองน้ำฝน พอรองน้ำฝนไปใส่ ถังนี่ที่ผมต่อ นี่ นี่ก็จะเป็นถังน้ำฝนผม อันนี้ล้างถังไว้ก่อนเราก็จะต่อ ตรงนี้ แล้วก็จะลงมาจาก ฐานบนนั้น มาตามบน ลงมาลงพื้นแล้วก็ มาเข้าตัวนี้ ไว้เก็บน้ำฝนไว้กินทุกคน เนี่ยครับ เพื่อนๆถูกใจ แนวคิด ดี ไอ วาย ทำรางน้ำโดยใช้ท่อ พี อี ของผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าผมมีคลิปใหม่ๆที่ เพื่อนๆจะได้ ทดสอบทำเองที่บ้านโดยที่ เราจะใช้วัสดุที่มันถูกกว่ารางน้ำแล้วก็ไม่ขึ้นสนิม ถ้าเป็น สาม หน้าสามหน้าสี่หน้าห้าดี ดีกว่าอันนี้ผมมีท่อน้ำเก่าอยู่แล้วที่ผมเจาะ เจาะรูรูน้ำอ่ะมันมีเยอะผมก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ครับ